สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเจี๊ยบนะคะมาที่ดูโฮมบางนากันค่ะ วันนี้เรามีนัดกับลูกศิษย์นะคะ น้องอ้อมค่ะ เราจะพาลูกศิษย์อะค่ะ มาจับมือทำมาดูว่าเลือกวัสดุอุปกรณ์อะไรในการทำบ้าน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเจอน้องอ้อมกันค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะถ่ายทำนะคะ เดี๋ยวเราไปขออนุญาตดูโฮมกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาน้องอ้อมลูกศิษย์นะคะ สวัสดีค่ะ เราพาน้องอ้อมมาดูเรื่องวัสดุกันค่ะ ว่าจะทำบ้านรีโนเวทกันยังไง อย่างแรกในการที่เราจับบ้านกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ว่าดูว่าเดี๋ยวครูเจี๊ยบจะพาน้องอ้อมสอนอะไรบ้าง ตามเลยค่ะ บาน อ่ะสี่บาน สี่บาน แบบนี้มั้งรู้สึกเลือกแบบนี้แล้วเลือกเติม
อ๋อ
เติมด้าน
ที่ครูบอกว่าจะเอาแบบยาวหน่อย
แต่ความกว้างความกว้างไม่ได้ ถ้าเกิดสองเมตรสี่สิบอะกลัวมันขยับไป แล้วมันติดตรงนี้มันไม่มีช่องว่าง นะคะ เรื่องแล้วติดล้อข้างบนแล้วก็เลื่อนไป อืม ถ้าอย่างนี้ก็ได้
คุณน้องจดเลยค่ะ
ประตูนั้นก็ใช้ภายนอกนี่คือได้ใช่ไหมดูชั้นบนชั้นสองนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเหลือตรงนี้สามชิ้นด้วยกัน แล้วก็ที่จะเหลือคือเหลือประตูที่เดี๋ยวเขียนไว้เลย ถ้าจะปาดได้นิดนึงอะค่ะอ่าอย่างน้อยอะสองเมตรแปดสิบก็ได้อยู่สองเมตรแปดสิบสอง สองเมตรแปดสิบหรือมากกว่านี้ก็ได้ วันนี้ก็พาน้องอ้อมนะคะ มาดูของกันนะคะ วันนี้ได้ประตูหน้าต่างกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ค่ะ ลูกศิษย์จะต้องกลับบ้านก่อนแล้วเนอะเนอะ <laughs> ก็เดี๋ยวที่เหลือครูเป็นคนจัดการเอง
ใช่ค่ะพอดีคุณธุระ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ได้ได้ความรู้ไปเยอะเนอะ
ได้ความรู้ค่ะเพราะว่าอ้อมแบบมือใหม่เลยก็ไม่รู้จะเลือกยังไงคุณเจี๊ยบก็มาสอนใหม่หมดเลยว่าประตูมีกี่ประเภทแล้วดูความกว้างความยาวอะไร
ใช่ ค่ะ แล้วก็เรื่องประตูอลูมิเนียม เดี๋ยวที่เหลือเราตามไปดูกันอีกทีค่ะ เดี๋ยวดูอาจจะแวะไปดูเรื่องสีอีกทีนึง ดูสีไว้ให้ลูกศิษย์ก่อน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาลูกศิษย์อะค่ะ มาซื้อของไม่ว่าจะเป็นวัสดุประตูหน้าต่างหรืออุปกรณ์อะไรนะคะ ยังไงก็ติดตามดูกันต่อนะคะ ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาลูกศิษย์ไปซื้ออะไรกันอีกนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ก็คือดูโฮมเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะนะคะ ที่เอื้อประโยชน์ให้กับตรงนี้ และยังไง ติดตามเพจรวยด้วยอสังหาของครูเจี๊ยบกันนะคะ ไปละค่ะ